สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้ก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาแนะนำต้นนี้เลยนะครับ ต้นไม้แบล็กนะครับ ก็เป็น โชคเก้าชั้นที่มีความโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะเรื่อง การเปิดด่างนะครับ วันนี้เรามาดูไล่เรียงตั้งแต่ใบแรกจนถึงใบปัจจุบันนะครับ ใบแรกๆเขานะครับ สังเกตดูจะมีความด่างนะครับเป็นไม้แบล็กรูปทรงหอกนะครับปลายเรียวแหลมโค้งมนนะครับ ก็สะโพกมีความโค้งเล็กน้อยนะครับ โค้งเข้าไปหาคอใบนะครับ ลักษณะของกระดูกนะครับกระดูกลายเส้นเขาจะมีสีเขียวอมดำนะครับ ตรงโคนใบนะครับจะมีสีม่วงช้ำๆเล็กน้อยนะครับ ใบเปิดมาเรื่อยๆก็จะมีกระดูกสีดำเพิ่มขึ้นนะครับ ออกม่วงนะครับดำออกม่วงนะครับก็มีการเปิดด่างออกเขียวมรกตนะครับ ด่างก็จะมีความด่างเกือบทุกใบนะครับจะด่างมากด่างน้อยใบนี้เริ่มมีความแดงขึ้นมานะครับในความด่าง ใบนี้ก็เป็นใบต้นๆนะครับก็มีความด่างแฉลบ ตรง บริเวณโคนนะครับแล้วก็ใบก็มีความ ลักษณะเป็นสีเขียวนะครับมีความด่างนะครับแล้วก็กระดูกเขาตรงกลางก็มี สีดำนะครับสีดำอมม่วงตรงโคนนะครับ ต้นนี้นะครับเราได้ ตัดยอดทิ้งไปนะครับ เราตัดยอดทิ้งไปนะครับ แล้วก็ คือยอดเขาไม่ค่อยสวยนะครับมีความหงิกงอนะครับเราก็ตัดยอดทิ้งไป เขาก็เปิด ใบใหม่ขึ้นมานะครับ เปิดยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นใบนี้นะครับ ก็มีความด่างมากขึ้นครับ สังเกตเวลาเรา ตัดยอดทิ้งหรือเรา ยกยอดนะครับ ยอดหรือหน่อใหม่ขึ้นมาเขาจะมีความด่างครับ ดูอย่างใบนี้นะครับก็มีความด่างชัดเจนนะครับใบใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ด่างเกือบทั่วใบนะครับมีเขียวเล็กน้อยตรง ด้านซ้ายมือปลายใบนะครับ ดูจากรอบนอกก็ด่างทะลุใบเลยนะครับ มันเป็นยอด ที่โผล่ขึ้นมาจาก บริเวณที่เราตัดนะครับสังเกต จะมีรอยตัดอยู่นะครับ เราไม่ได้ยกยอดนะครับ เราตัดยอดทิ้งเฉยๆนะครับ การตัดยอดทิ้งจะทำให้เขา เปิดใบใหม่ที่มีความด่าง และก็มีความเด่นชัดนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นที่ เราตัดยอดไปแล้วก็ มีความด่างมากขึ้นนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใบมันกลางเต็มที่แล้วจะได้นำมา ให้กับทุกท่านได้ชมอีกครั้งนะครับ ก็เป็น ลักษณะของ โชคเก้าชั้นแบล็กนะครับ เป็นใบรูปทรงปลายหอกนะครับ ใบนี้ก่อนใบล่าสุดก็มีความเป็น ลักษณะกระดูกและลายเส้น เป็นลักษณะสีม่วงอมแดงเลย สวยงามนะครับ ใบเขาก็มีความ หลากหลายนะครับกำลังจะเริ่ม ให้สีออกมานะครับ ก็มีสีชมพู มีสีเหลือง ออกสีแดง สีพีชนะครับ ก็มีเขียวอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูใบต่อๆไปว่าเขาจะเปิดสีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็แนะนำต้นโชคเก้าชั้น ต้นนี้นะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับสำหรับผู้ที่เข้าชมใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ